ตัวเลขสถิติอะไรต่างๆนานาของผู้ติดเชื้อนะครับวันนี้มันมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่หลวงพ่อดีครับพระสุวัฒโนหลวงพ่อนะอายุ
ค่ะ
63 ปีเป็นเจ้าสำนักสงฆ์วัดป่าพุทธอุทยานที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ ท่านก็นั่งอยู่ในนี้แหละครับนั่งปฏิบัติเจริญกรรมฐานอยู่ปิดวาจานะไม่ได้พูดกับใคร อดอาหารครับไม่รับน้ำปานะดื่มเพียงน้ำปัสสาวะนะหรือว่าน้ำมูดเน่านะครับ ไม่ส่งน้ำด้วย แล้วก็ที่สำคัญไม่เข้าห้องน้ำ ท่านก็ขังตัวเองนะอยู่ในกรงเหล็กนี่แหละครับอย่างที่เราเห็นประมาณสัก3 คูณ 3 เมตรได้ แล้วหลวงพ่อก็ทำแบบนี้มาติดต่อกันเนี่ย39 วันเข้าไปแล้วหลายคนเป็นห่วงนะทำตั้งแต่
ค่ะ
23 มีนาคม
ค่ะ
อืม
หลายคนเป็นห่วงว่ากลัวท่านจะอาพาธนะก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาอะไรต่างๆนานาก็ไปกราบไปพยายามจะไปคุยด้วยเห็นไหมธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศ
ค่ะ อืม
อธิษฐานจิตพิชิตอธรรม
อืม
ค่ะ
นี่ แต่มันมีข้อมูลครับว่าเหมือนกับมีคนใส่ร้ายป้ายสีหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยมีข้อเรียกร้อง4ข้อคือ1รักษาโรคภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด -19 ที่กำลังจะระบาดที่ทำแบบนี้2ขอให้บรรจุศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติไทยนะข้อที่3อันนี้มีคนกล่าวอ้างนะไม่ใช่หลวงพ่อกล่าวอ้างเหมือนกับใส่ร้ายป้ายสีข้อ3เนี่ยไปหาว่าหลวงพ่อเนี่ยให้ รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถบริหารงานได้เนี่ยขอคืนอำนาจให้กับองค์พระมหากษัตริย์ และข้อสุดท้ายครับขอให้มีการสร้างสันติภาพสู่สันติสุขซึ่งหากไม่มีการตอบรับหรือพิจารณาเนี่ยหลวงพ่อดีจะนั่งอยู่ตรงนี้จนกว่าจะมรณภาพอันนี้คือคำกล่าวอ้างใส่ร้ายป้ายสีเพราะในบางข้อเนี่ยใน4ข้อเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับทางสงฆ์มันเกี่ยวกับทางโลกถูกไหมล่าสุดวันนี้มีความชัดเจนก็คือศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีวัฒน์แก้วอินประธานชมรมพิทักษ์พระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อดีเนี่ย
ค่ะ
ท่านดร.บอกกับเรานะครับบอกว่าข้อเรียกร้องของหลวงพ่อดีจริงๆแล้วเนี่ยมีคุณนักข่าว2ข้อเท่านั้นเองนะ2ข้อแรกก็คือนั่งแบบนี้รักษาโรคภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด -19 แล้วก็ขอให้บรรจุศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติส่วนข้อ3กับข้อ4เนี่ยมันเป็นประเด็นทางการเมืองเข้ามามันไม่จริงมันเป็นการกล่าวอ้างของบุคคลที่ต้องการใส่ร้ายป้ายสีบิดเบือนอะไรลักษณะแบบนี้เพื่อเกิดความแตกแยกในสังคมลองฟังกันดูฮะด็อกเตอร์ครับ
เท่าที่รู้ มานะฮะพระสมานเองพระวิวิทย์เองเคลื่อนไหวทางการเมืองมานานมากนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนคุณสมานพระสมานจะบวชก็เคลื่อนไหวทางการเมืองมาตลอด พอมาบวชโดยพระครูวิวิทย์บวชให้ก็เขาก็ขับเคลื่อนทางการเมืองมาโดยตลอด โดยตั้งเป็นสภาประชาชนมั่งตั้งกลุ่มพุทธบริษัทสี่ตั้งโน่นตั้งนี่สุดท้ายท้ายสุดคือกลุ่มนี้จะเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งไม่ใช่กิจของสงฆ์ขออนุญาตเน้นอย่างนี้เลยนะฮะ
อันนี้เห็นด้วยเลยครับเรื่องของการเมืองไม่ใช่กิจของสงฆ์นะเป็นเรื่องของทางโลกก็บริหารจัดการกันไปกิจของสงฆ์เนี่ยก็มีบัญญัติไว้แล้วนะหลายเรื่องจริงๆและพระสงฆ์ก็ต้องถือศีลทั้งหมด227ข้อ ขณะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะแล้วก็คณะลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อดีนะครับได้ดำเนินการติดประกาศและขับไล่เลยนะบุคคลเหล่านี้ที่ใส่ร้ายป้ายสีให้เกิดความแตกแยกนะในกลุ่มก้อนอะไรต่างๆนานาให้ออกจากวัดไปไล่ตะเพิดให้ออกไปใน 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับต้องมีการจับสึกก่อนปลอมแปลงเอกสารการบวชและถ้ากลุ่มนี้ยังไม่ออกจากพื้นที่ไปยังสร้างความแตกร้าวให้กับสังคมอยู่จะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ค่ะแต่ว่าเรื่องของการอดข้าวอดน้ำเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโควิดเนี่ยกว่าจะหายจะทำให้หลวงพ่อสุขภาพย่ำแย่ไปหรือเปล่านะคะ
จะอาพาธไหม
ใช่ค่ะส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวาน